เก็บแบล็คเบอร์รี่จ้า เอ้ย เคอร์แรนสีดำ <laughs> ยายมาก็บอก เธอไม่ต้องมาทำตรงนี้นะ ฉันจะทำ <laughs> เธอไปทำอย่างอื่น เธอไปถอนหญ้าถอนอะไรก็ไป เดี๋ยวฉันจะเก็บเอง นี่ไง มันสบาย มันแบบ ตอนนี้ 2 ทุ่มแล้วนะคะ มันเย็น อากาศกลางวัน 30 กว่าองศา ตอนนี้เหลือ 20 22 องศาเนาะ มันเย็นสบาย เขาก็เลย เธอไม่ต้องมาทำตรงนี้นะ ไปทำอะไรก็ทำ ไปเก็บราสเบอร์รี่หรืออะไรก็แล้วแต่ ราสเบอร์รี่มันก็ต้องยืนเก็บใช่ไหม อันนี้แกนั่งเก็บได้ไงเนี่ย แกเอาเก้าอี้มานั่งเก็บ แกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันทำเอง เดี๋ยวฉันเก็บเอง เธอไปเก็บอย่างอื่น เออ ไม่ใช่ ยายไปถอนหญ้าดีกว่า พรุ่งนี้ก็ไม่ว่างอีกแล้วเพื่อนๆ เอ้า ถุงมือไปไหน พรุ่งนี้ก็ตอนเช้าไปหาหมอ หมอตรวจภายใน หมอยาย ตอนเย็นก็ไปว่ายน้ำ <laughs> พรุ่งนี้ <laughs> หมดเวลาไปอีก เฮ้ย ไปเดินเล่นกีฬาแหละ แต่ว่ายายที่บอกว่าไปเดินเล่นสังสรรค์เจอกันกับเพื่อนฝูง อาทิตย์ละครั้ง พอดีพรุ่งนี้อากาศมันร้อน เขาไม่เดินกันหรอกฝรั่งอากาศร้อนๆ เพื่อนคนหนึ่งเขามีสระว่ายน้ำ สองคนน่ะมีสระว่ายน้ำ เขาก็เลยชวนไปว่ายน้ำ ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าพรุ่งนี้เขาเชิญมาว่ายน้ำที่บ้านเขา เออ หลังจากว่ายน้ำเสร็จก็ ดื่มนั่งเล่นนั่งคุยกันอย่างเงี้ยนะ หลังจากว่ายน้ำเพราะว่ามันสว่างนานเนาะ เขาก็เลยบอกว่า ใครจะเอาอะไรมา เขาถามนะ บอกคือให้บอกกันอะนะ กลัวเอามาชนกันอะไรเงี้ย ยายก็ โอ้ จะเอาอะไรอะ อีกคนหนึ่ง คนแรกที่เขาบอก เขาบอกเขาเอาถั่วลิสงกับเลไป <laughs> ถั่วลิสงกับเลก็กับแกล้ม คล้ายๆ กับแกล้มอะนะ ยังไม่เห็นมีใครเอาว่าเอาเครื่องดื่มไปเลยนะ คนแรกเขาบอกว่าเอาถั่วลิสงกับเล มันฝรั่งทอดอะนะ เลเนาะไป อีกคนหนึ่งเขาบอกเขาเอาแตงโมไป เออ ยายก็เลยบอกว่า ยายเอาเชอร์รี่กับอะไรนะ เหล้าดองยายไป <laughs> หมัก ไม่ใช่เหล้าดองหรอก หมัก <laughs> ผลไม้หมัก <laughs> เออ ยายบอก ก็ดูก่อน เพิ่งบอกไปสามคนนะ แต่ถ้าไม่มีใครเครื่องดื่มเขาไม่ค่อยดื่มหรอก ดื่มน้ำดื่มอะไรเงี้ยแหละ อายุมากเลยเนาะ ถ้าดื่มก็ดื่มไวน์ แต่ส่วนมากเขาไม่ดื่มกันหรอกเพื่อนๆ อายุมากแล้ว ไม่ใช่วัยรุ่นนะ <laughs> ค้างถั่วก็ยังไม่ได้เอามาใส่ให้เสร็จเลยยายนะ โอ้ ราสเบอร์รี่ก็สุกเต็มอีกแล้วเนี่ย อันนี้ก็ถอนไว้ให้กระต่าย เดี๋ยวขอทำก่อนนะ พริกสเปน ดูถ้าเราถอนหญ้าออกมันก็งามเนาะ พี่เหมือนเสร็จแล้ว
Ach, das ist schlimm mit dir, wirklich.
อันนี้ยายคิดว่ามันมากับดินน่ะ ยายถอนแล้วยายเอาดินตรงปุ๋ยหมักมาใส่เนาะ ดูดิ เต็มเลย โอ้ย นี่ตรงนี้ <laughs> ทำไม่ไหวแล้วเว้ย อุ้ย นี่ไง ไอ้แมลงมันกินใบ นี่ไง ดูเพื่อนๆ นี่ยายถอนทิ้งหมดเลย ถ้าไอ้นี่ยายจะถอนทิ้ง เนี่ย มันตัด เพราะว่าพวกกะหล่ำมันจะมาตรงยอดใช่ไหม เนี่ย ต้นสวยๆ ดูสิ แต่ว่าตัวทากมันไปกินยอด มันก็ไม่มียอดให้ออกเนาะ เนี่ย อันนี้มันยังดีอยู่ นี่ อันนี้ไปแล้วเห็นไหม น่าเสียดายมากเลยอะ แต่ก็ต้นสวยมากเลย โอ้ย เสียดาย ยายจะเก็บไว้ก่อน ดูซิว่ามันจะไป มันก็จะมียอดเล็กมาอีกแหละ แต่มันไม่สมบูรณ์ ยายจะเอายอดดึงใบข้างในข้างล่างออกเนาะ เนี่ยเหมือนอันนี้ ยายจะให้ดูเนี่ย แล้วยายจะเอามีดคมๆ มา ยายจะตัดยอดออก มันก็จะมีแขนงมา แต่มันไม่สวยนี่ เห็นไหม ยอดตัวนั้นมันกิน ตัวทากมันกิน สวย แต่ทากกินหมด เนี่ย ดูดิ แต่มันจะมีแขนงมา อันนี้คือบรอกโคลีนะคะ ก็กินแขนงมันไป ยายจ่มให้พี่หมื่นอยู่ <laughs> ดูดิ แกเอามาใส่แล้วยายไม่ได้ถอนหญ้า ทีนี้มันก็เป็นเหมือนมีคนบอกว่าให้ยายเอาหญ้ามารองเนี่ย รองสตรอเบอรี่ ถ้ารองไม่ได้กินหรอกเพื่อนๆ หญ้าไอ้ตัวทากมันมาซ่อนตัวอยู่ใต้เนี่ยเนาะ เนี่ย อันนี้ยายขี้เกียจขุดแล้วยายดึงดึงดึงออกเนาะ เพราะว่าต้นมันใหญ่แล้ว ขุดรากออกนะ มันก็แย่งสารอาหารของไอ้นั่นแหละ แต่ว่าขุดไม่ไหวละ เหนื่อย ดึงเอาแต่ข้างบนไม่ได้ขุดรากออก นี่ดูดิ อันนี้ยังอยู่ แต่ว่าถ้ามันเกิดหมดนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดหมดเราก็กินไม่ทันอยู่ดีแหละเนาะ กินไม่หมด ถ้าเกิดหมดอะนะ ไอ้กะหล่ำม่วงเนี่ย นี่เสร็จแล้วล่ะค่ะตรงนี้ เนี่ยมาดึงๆ เนี่ยตรงนี้ก็จะขุดทิ้งสตรอเบอรี่ จะปลูกกระเทียม กระเทียมก็ยังไม่ได้ขุด ขุดกระเทียมก็จะปลูกไอ้หอมญี่ปุ่น ดู เนี่ยจะต้องขุดออกแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันแก่เม็ดร่วงอีกเนี่ย โอ้ยแก่แล้วเนี่ย เดี๋ยวปีหน้าก็ขึ้นเต็มอีกแล้วนี่ <laughs> โอ้ยสลัดมองไม่เห็นสลัดแล้ว ฮ่ายเพื่อนๆ ผลไม้ดีนะพี่หมื่นเก็บให้ ไอ้เคอร์เรนสีดำ เดี๋ยวไปดูแกเก็บได้เยอะอยู่นะ ทางโน้นเก็บหมดแล้วอะ่ะ เมื่อกี้เขาบอกไม่มีอารมณ์แล้ว <laughs> อันนี้ยังไม่สุกเต็มที่อันนี้ เขาบอกไม่มีอารมณ์แล้ว ไหนล่ะเก็บโอ้ยังไม่หมด ยังไม่หมดแต่บอกไม่มีอารมณ์แล้วเขาว่าอย่างเงี้ยเก็บตรงไหนแล้วไม่เห็นมีรอยเก็บเลย เก็บตรงไหนอะ ยังเหลือเต็มเลย ไปเก็บตรงไหนอะโอ้เขาเก็บแต่อันสูงสูงโอ้นี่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 แกนั่งเก็บแต่อันสูงสูง อันเตี้ยๆไม่ได้เก็บ เก็บอันแต่ไหนเก็บง่ายๆไม่เป็นไรหรอกแกช่วยเก็บ แต่ก่อนแฟนยายทำช่วยทำหมดแหละเก็บวอน้องวอนัทแกช่วยเก็บหมดแหละแต่เห็นไหมเนี่ยเมื่อกี้แอบถ่ายคลิปขบวนอยู่ เพราะว่าถ้าทำด้วยกันถ้ายายเก็บแกเก็บด้วย แกก็จะไม่ให้ยายถ่ายคลิปไง แกก็เลยเก็บคนเดียว <laughs> ถ้าบางอย่างที่ยายจะถ่ายคลิป ถ้าบางอย่างยายจะถ่ายคลิป แกอยู่ด้วยยายก็ถ่ายไม่ได้เนาะเห็นไหมเมื่อกี้ก็บอกว่าเธอไปทำอะไรไปฉันเก็บเองอะไรเงี้ยรดน้ำทิ้งไว้ไปจะ4 ทุ่มแล้วเพื่อนๆ3 ทุ่มกว่า จะ4 ทุ่มแล้วป้ายายไม่ได้กินข้าวเลยสงสัยไม่กินหรอกวันนี้อิ่ม 3 ทุ่ม 50เพื่อนๆสามนดวงจันทร์ขึ้นแล้วเนาะไม่ใช่ขึ้นสิ ลง ลงหรือขึ้นน่ะทำไมมันอยู่ฝั่งโน้นน่ะ ตะวันตกดินฝั่งโน้น ดวงจันทร์ฝั่งโน้น ยายไม่เข้าใจ เออ ใครเข้าใจมั่งอะเพื่อนๆ หรือมันขึ้นนานแล้วดวงจันทร์อ๋อยายไม่เข้าใจ เออ งงอ่ะเพื่อนๆ เพิ่งสังเกต ตะวันตกดินทางนู้น ตะวันตกดินอยู่ทางนี้นี่ อยู่ทางนี้ตะวันตกดิน เนี่ย 3 ทุ่ม 50 นะดวงจันทร์อะ ไม่เข้าใจอ่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายจะลองสังเกต แต่ว่าตอนมันขึ้น ยายเคยเห็นบางทีพระจันทร์เต็มดวง มันขึ้นฝั่งนี้นะ เออ ไม่เข้าใจอ่ะเพื่อนๆ เออ เพิ่งสังเกตเนาะ เออ เมื่อไหร่จะเต็ม เมื่อไหร่จะเต็มดวง <laughs> เดี๋ยวจะสังเกตดูอีกที เตือนยายหน่อยเด้อ นี่นะคะ พี่หมื่นเก็บได้แค่นี้ แล้วยายก็จะไปล้าง ล้างเสร็จแล้วยายก็จะแช่ไว้ทำน้ำผลไม้ เดี๋ยวจะทำแยมหน่อยสักกิโลหนึ่ง ไม่ทำเยอะหรอก ไม่มีคนกิน แฟนยายกินคนเดียวแยมนะ